ค่ะ ตอนนี้นะคะจิ๊บแพรลายไม้กล้าจนนะคะ พาทุกท่านนับถอยหลังเข้าสู่ตลาดอาริยะนะคะ เหลือเพียงแค่วันเดียวเท่านั้นเองนะคะพรุ่งนี้แล้วที่เราจะเปิดขายอย่างเป็นทางการทุกร้านจะเปิดพร้อมกันในเวลา แปดนาฬิกานะคะ เพื่อที่จะได้เข้าร้านพร้อมกันใครหมายตาต้องใจร้านไหนนะคะ เข้าพื้นที่ได้เลยร้านนี้ที่เรากำลังจะพาชมนะคะ เนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันก่อนวันงานวันศุกร์ดิบนะคะ แต่ละร้านเนี่ยเริ่มเก็บรายละเอียดของร้านตัวเอง แล้วก็จะเริ่มทำป้ายราคาที่เป็นป้ายอาริยะนะคะ ให้เห็นราคาทุน ราคาขาดทุน ตรงนี้ที่เราเข้ามาถือว่าโล่งโปร่งสบาย พอสมควรเลยนะคะ เป็นร้านพลาสติกนะคะ ซึ่งต้องใช้พื้นที่ สี่ล็อกห้าล็อกทีเดียวเลยนะคะ ในการที่จะจัดเรียงสินค้า สินค้ายอดฮิตเลยก็คือลังนะคะ หรือว่ากล่องที่เป็นเหมือนรถเข็นนะคะ มีหลายไซส์หลายขนาด ได้รับความนิยมมากๆเลยนะคะ ซึ่งทางทีมงานตลาดเนี่ยได้คัดมาแล้ว แล้วก็ได้ดูจากสถิติว่าพี่น้องเนี่ยนิยมแบบไหน มีความชอบแบบไหนนะคะ แล้วก็ซื้อมาเพิ่มในปริมาณที่คิดว่าน่าจะเพียงพอกับพี่น้องประชาชนนะคะ อันนี้มีสีสันสวยงามมีหลายไซส์หลายขนาดให้เลือกนะคะ แล้วก็เหนียวแน่นนะคะ เป็นพลาสติกเกรดดีนะคะ ซึ่งผู้คัดสรรเนี่ยไปซื้อมาจากโรงงาน แล้วก็ได้ในราคาที่ถูกลงไปอีกนะคะ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราถึงสามารถทำราคาอาริยะในราคาที่ถูกได้ ซึ่งตอนนี้ตั้งเป้าขาดทุนไว้ทั้งงานนะคะ สิบล้านนะคะ ที่พ่อครูตั้งใจให้พวกเรามาเสียสละในรอบนี้ นอกจากจะมีกล่องพลาสติกยอดฮิตแล้วนะคะ ยังมีเข่งนะคะ เข่งพลาสติก เก้าอี้พลาสติก หรือว่าถังน้ำนะคะ ก็มีหลายไซส์หลายขนาด โดยเฉพาะอย่างยิ่งร้อนๆแบบนี้นะคะ หลายๆครอบครัวก็มีความจำเป็นจะต้องรองน้ำไว้ใช้นะคะ เพื่อที่จะได้มีน้ำเพียงพอก็แวะมาซื้อได้มีหลายไซส์หลายขนาดนะคะ ให้ได้เลือกสรรแล้วก็สีสันมีหลายแบบนะคะ เขาบอกว่ายอดฮิตเลยคือตางูนะคะเอ่อเขาใช้คำนี้นะคะ พ่อเขาก็จะเรียกกันแบบว่าสั้นๆเข้าใจง่ายตรางู หรือตรงนี้ก็จะเขียนเป็นลายี่ห้อซูเปอร์สตาร์นะคะ ก็ทำให้เห็นนะคะว่าการเข้ามาในร้านพลาสติกนะคะ ร้านเครื่องพลาสติกเนี่ยเดินเข้าออกสะดวกง่ายนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ ร้านนี้นะคะมีสีสันให้เลือกหลากหลายรูปแบบ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านเดินเข้ามานะคะ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยนะคะ ชอบสินค้าตัวไหนเดินตรงเข้ามาได้เลยนะคะ ไม่ไม่ต้องเสียเวลาเลือกเยอะ เพราะว่าที่นี่จัดสรรเป็นหมวดหมู่วางเรียงเอาไว้แล้วก็ง่ายนะคะ ถ้ายังไงในวันงานเนี่ยก็จะมีการติดราคาที่เห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้นกว่านี้นะคะ ตอนนี้ร้านนี้ก็เตรียมความพร้อมในระดับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะว่าเหลือเพียงแค่ติดป้ายราคาก็จะ รู้แล้วว่าอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ แล้วก็การชำระเงินนะคะ ก็จะเข้าทางด้านหน้า ส่วนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นประตูเข้าออกนะคะ ซึ่งก็จะทำเป็น ไม้กั้นเอาไว้เพื่อที่จะให้พี่น้องได้ต่อคิวข้างนอกก่อนนะคะจะได้เข้ามาโดยที่ไม่แออัด ทางด้านหน้าก็จะเป็นของเบาๆนะคะให้เลือกเลยก็คือถังน้ำเนี่ยค่ะแบบมีหูหิ้วนะคะก็มีหลายไซส์นี่ยี่ห้อนี้เลยนะคะตรางูนะคะรับรองเหนียวแน่นพลาสติกเกรด เอ อย่างแน่นอนนะคะท่านใดที่เป็น แฟนคลับหรือว่าแฟนประจำของพลาสติกนะคะใช้ยี่ห้อนี้ก็จะรู้อยู่แล้วว่าคุณภาพเกรดเป็นอย่างไรนะคะ สำหรับบรรยากาศเครื่องพลาสติกต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นอีกหนึ่งร้านที่ได้รับความสนใจจากพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะร้อนๆแบบนี้ความต้องการถังน้ำหรือว่าเครื่องพลาสติกต่างๆที่จะนำไปใช้ประโยชน์นะคะก็สามารถที่จะแวะมาที่ร้านแห่งนี้ได้เราให้ชมสินค้าแค่คร่าวๆเองนะคะแต่สำหรับท่านที่ชอบนะคะก็มาเลือกเองกับตาน่าจะถูกตาต้องใจมากกว่าที่จะเห็นเพียงแค่ในสื่อนะคะเนี่ยค่ะบรรยากาศสดๆของร้านพลาสติกเดี๋ยวเราจะมาให้เห็นบรรยากาศในวันจริงนะคะว่าคนที่มาซื้อเนี่ยจะมีความรู้สึกอย่างไรหรือว่ามาเห็นสิ่งของเหล่านี้แล้วพี่น้องเราจะนิยมแบบไหนนะคะก็จะพามาให้เห็นบรรยากาศในวันนั้นด้วยแต่อันนี้เราสามารถที่จะเดินเข้าออกได้ง่ายขึ้นเพราะว่ายังไม่เปิดร้านนะคะแต่วันงานนี้อาจจะแน่นขนาดหรือเปล่าต้องคอยติดตามชมนะคะสำหรับช่วงนี้ลาไปก่อนค่ะเจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์ค่ะ